พระอาจารย์คะ พระพุทธศาสนาไม่มีพระสงฆ์ได้ไหมคะ
ถามว่าที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพระพุทธศาสนาคืออะไร ก็คือพระรัตนตรัย มีอะไรบ้างเอ่ยสามอย่างแก้วสามประการเนี่ย ก็คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้องมีครบทั้งสามอย่างถึงจะดี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธเนี่ยก็คือองค์พระศาสดาที่พระองค์เนี่ยตรัสรู้ธรรมแล้วก็มาสอนเราเลยใช่ไหม ด้วยความกรุณาของท่านของพระองค์เนี่ยทำให้เรามีพระพุทธศาสนาสืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้ แล้วก็สิ่งที่พระองค์สอนก็คือธรรมรัตนะ หลักธรรมคำสอนเป็นแก้วประการที่สอง เสร็จแล้วเนี่ยพระสงฆ์สังฆรัตนะก็คือสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่ศึกษาคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็มาสอนเผยแพร่กับชาวโลก รักษาสืบทอดพระพุทธศาสนาสืบสืบกันมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนี่รัตนะทั้งสามมีคุณอย่างนี้เราจึงควรมีความเคารพในพระรัตนตรัย เพราะฉะนั้นถามว่าพระพุทธศาสนาไม่มีพระสงฆ์ได้ไหม มันก็ไม่ครบ พระรัตนตรัยก็ไม่ใช่พระรัตนตรัย ไม่ใช่สามประการเหลือสองประการเนี่ย ได้ไหมมันก็ได้แต่ว่ามันก็ไม่สมบูรณ์เจริญพร